ส่องความสวย หมิวลลิตา ภรรยา กันจอมพลัง สามีซัพพอร์ตเต็มที่เดินตามฝันจักรวาล รู้จัก หมิวลลิตาภรรยาคนสวยกันจอมพลังดีกรีนางงามร้อยเวที สามีซัพพอร์ตเต็มที่เดินตามฝัน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่น่าจับตาสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ คือหมิวลลิตาหงสมัติวัย ยี่สิบเจ็ด ปี พระนครศรีอยุธยาเธอเป็นนางงามที่เคยได้รับฉายาว่านางงามพันเวที เพราะไม่ว่าจะไปประกวดที่ไหนก็มีตำแหน่งการันตีเสมอ โดยปัจจุบันเธอยังเป็นภรรยาผู้สนับสนุนสามีอย่างดีเยี่ยมกันถัดพงไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังนักเคลื่อนไหวตัวแทนประชาชนอีกด้วยโดยหมิวลลิตาเดินทางบนเส้นทางนางงาม คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่คือเส้นทางที่สร้างความภาคภูมิใจ เพราะเป็นส่วนสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตเราและครอบครัว และที่สำคัญเธอมีสามีอย่างกันจอมพลังที่คอยซัพพอร์ตในเส้นทางการประกวดครั้งนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งหมิวลลิตาได้เปิดใจว่าในฐานะนางงามจะช่วยซัพพอร์ตพี่กันในทุกเส้นทางที่เขาเลือกเดินเพราะเราเคยตกลงกันไว้แล้ว เราจะซัพพอร์ตอย่างนี้ในทุกๆเรื่องของเขาเพราะว่าหมิวเชื่ออย่างหนึ่งไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรก็แล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและพร้อมซัพพอร์ตเขาเต็มที่เลยค่ะ ด้านกันจอมพลังก็ได้เปิดใจถึงภรรยาคนสวยว่า น้องหมิวเขาเสียสละเพื่อผมมาเยอะมากเขาทิ้งความฝันของเขา เพื่อผมเลยเขายอมไปมีลูกให้ผมไปแต่งงานกับผมทิ้งความฝันวันนี้เขาได้เดินตามฝันของเขาผมมีความสุขที่สุดแล้ว จะชนะจะแพ้ไม่สำคัญน้องหมิวชนะใจผมตั้งแต่วันแรกแล้วครับสำหรับบทเรียนที่ดีที่สุดของชีวิตของหมิวลลิตา คือการช่วยเหลือสังคมเพียงสองปีที่เราและสามีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ทุกเคสอยู่ความทรงจำของเราหมดทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นได้เห็นชีวิตของคนในหลากหลายรูปแบบการที่เรายอมสละเวลาแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นคุณค่าของชีวิตมากยิ่งขึ้นช่วยได้นิดเดียวดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยกว่าสองปีของการลงพื้นที่ทำงานช่วยเหลือสังคมของหมิวและสามีเราเจอผู้คนที่เดือดร้อนจำนวนมากทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวยังคงอยู่ในความทรงจำสิ่งสำคัญที่ครอบครัวจอมพลังตั้งเป้าไว้เสมอคือช่วยได้นิดเดียวดีกว่าไม่ช่วยเลยเราไม่ใช่ยอดมนุษย์แต่เราคือมนุษย์ธรรมดาที่ทำงานกันเป็นทีมเราพร้อมสละเวลาเราทุ่มเทแรงกายแรงใจ และใช้สติปัญญาในการทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทน บางครั้งมีบางคนตำหนิบ้างไม่ชอบเราบ้างแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะมาหยุดความตั้งใจของพวกเราได้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรและเราเข้าใจดีว่าบางครั้งไม่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งหมดแต่ยังดีกว่าไม่ช่วยทำอะไรเลย